สวัสดีค่ะ Life in the ยู เค Test ในวันนี้หม่อมจะมาเจาะลึกประวัติศาสตร์อังกฤษกันต่อนะคะ ในซีรีส์ Life in the ยู เค Test นะคะ สิบห้า episode ที่เคยทำไปค่ะ
แม้ในช่วงแรกแม้ช่วง
กระแสอาจจะเงียบไปบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดีใจมากๆ แล้วก็มีกำลังใจมากๆเลยค่ะ ที่มีน้องๆหลายๆคนนะคะ ทักมาบอกว่าอยากจะให้แม่หม่อมทำต่อ บอกว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับน้องๆที่เรียนศิลป์ภาษาอังกฤษ แล้วก็ต้องการศึกษาประวัติศาสตร์อังกฤษควบคู่ไปกับวรรณคดีนะคะ จริงๆแล้วที่ตั้งใจทำในส่วนของคอนเทนต์นี้นะคะ ก็เพราะว่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์อังกฤษเนี่ยมันน่าสนใจมากๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาอยู่ ยู เค แล้วต้องสอบ LifeInTheUKTest เวลาอ่านหนังสือไปก็อาจจะง่วงใช่ไหมคะ โดยเฉพาะในเรื่องของประวัติศาสตร์ มีความเข้าใจในเนื้อเรื่องแล้วนะคะ ก็จะสามารถที่จะไปทำข้อสอบ LifeInTheUKTest ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเมื่อมีการขอมาแบบนี้ก็เลยจัดไปเลยค่ะ หม่อมก็เลยกลับมาทำคอนเทนต์ Life in ยู เค Test กันต่อนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูในส่วนของ episode ที่ หนึ่งถึงสิบห้า ก็ย้อนหลังกลับไปดูนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์อังกฤษ เริ่มต้นตั้งแต่ยุคหินนะคะ เรื่อยมาจนถึงว่าดินแดนของประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะ มาจนถึงยุคกลางเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันในส่วนของยุคกลางของอังกฤษค่ะแล้วก็สงครามในยุคกลางนะคะ เรื่องราวเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นไม่แพ้ซีรีส์ดังเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องความขัดแย้งระหว่างอังกฤษแล้วก็ไอร์แลนด์นะคะ รวมถึงต้นเหตุของสงครามกลางเมือง ย้อนกลับไปในอดีต ดินแดนอังกฤษในสมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่เจ็ด แล้วก็พระโอรสของพระองค์ก็คือพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดนะคะ ที่เคยเล่าให้ฟังว่าพระองค์เนี่ยทรงมีภรรยาหลายคนนะคะ มีความต้องการที่จะขยายอาณาเขตไปยังไอร์แลนด์ค่ะ ทั้งสองพระองค์เนี่ยก็เลยประกาศตนเองนะคะว่าเป็นพระราชาแห่งไอร์แลนด์ แล้วก็บังคับใช้กฎหมายอังกฤษในไอร์แลนด์ค่ะ หัวหน้าเผ่าต่างๆในไอร์แลนด์นะคะ ก็เลยอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ เรื่องราวซับซ้อนขึ้นในสมัยสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่งค่ะ พระธิดาของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดนั่นเอง แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งนะคะ รัฐบาลอังกฤษต้องการให้ชาวอังกฤษแล้วก็สกอตแลนด์เข้าไปตั้งถิ่นฐานในไอร์แลนด์มากยิ่งขึ้นค่ะก็เลยสนับสนุนชาวโปรเตสแตนต์ให้ไปสร้างบ้านเรือนในเขตอัลสเตอร์ทางตอนเหนือของไอร์แลนด์นะคะ โดยยึดที่ดินของชาวแคทอลิก ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินเดิม การย้ายถิ่นในลักษณะนี้เรียกว่า plantation ค่ะ เอาละค่ะ ลองนึกนะคะ ลองจินตนาการนึกดูนะคะว่าอยู่ดีๆที่ดินของตัวเองก็ถูกยึดไปง่ายๆ ชาวไอร์แลนด์จะรู้สึกยังไงคะ แน่นอนค่ะ ชาวไอร์แลนด์ก็รู้สึกโกรธ รู้สึกโมโหขึ้นมาทันทีเลยนะคะ รู้สึกว่าไม่พอใจแล้วก็ไม่ยุติธรรมอย่างมากค่ะ เหตุการณ์นี้เองที่ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นระหว่างอังกฤษ สกอตแลนด์ แล้วก็ไอร์แลนด์มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ มาดูทางฝั่งของอังกฤษกันบ้างนะคะ หลังจากที่สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่ง ผู้ทรงมีพระปรีชาสามารถในการบริหารราชการแผ่นดิน แล้วก็ควบคุมรัฐสภาเสด็จสวรรคต โดยไม่มีทายาทสืบทอดบัลลังก์ พระเจ้าเจมส์ที่หกแห่งสกอตแลนด์ ผู้ซึ่งเคยเป็นกษัตริย์แห่งสกอตแลนด์มาก่อน ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งแห่งอังกฤษค่ะ พระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งและพระโอรสของพระองค์ก็คือพระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่งนะคะ ทรงมีความเชื่อในเรื่องของเทวสิทธิ์ของกษัตริย์ หรือว่า Divine Right of Kings ค่ะ ซึ่งหมายถึงว่ากษัตริย์เนี่ยได้รับอำนาจโดยตรงจากพระเจ้า จึงไม่จำเป็นจะต้องฟังใคร แล้วก็พวกเขาเนี่ยพยายามที่จะปกครองโดยไม่ปรึกษารัฐสภาเลยเป็นเวลานานกว่า สิบ ปีนะคะ เมื่อต้องการเงินก็จะหาทางออกด้วยตัวเอง ไม่ขอเงินจากรัฐสภาค่ะ แล้วนะคะก็เกิดปัญหาในสกอตแลนด์ค่ะเพื่อนๆ ทำให้พระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่งต้องหันกลับมาขอความช่วยเหลือจากรัฐสภาอีกครั้ง ความเชื่อที่ว่าฉันเป็นกษัตริย์ ฉันไม่จำเป็นจะต้องฟังใครเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย แล้วก็นำไปสู่สงครามใหญ่ในเวลาต่อมาค่ะ เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าพระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่งเนี่ยทรงต้องการให้ชาวอังกฤษสกอตนะคะ ใช้หลักปฏิบัติทางศาสนาเดียวกัน รวมถึงตำราสวดมนต์ฉบับใหม่ที่แก้ไขปรับปรุง แต่ว่าพระองค์เนี่ยไม่ได้สอบถามความเห็นจากประชาชนนะคะ โดยเฉพาะชาวสกอตที่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง เหมือนกับว่าพระองค์เนี่ยลืมถามคนใช้นะคะว่าเขาโอเคไหม โดยเฉพาะชาวสกอตที่พอได้ใช้ก็รู้สึกว่าฮึม นี่มันไม่ใช่แนวของเราเลยอะถึงขั้นรวมตัวกันนะคะ ก่อตั้งกองทัพสกอตขึ้น เพื่อที่จะต่อต้านพระองค์เลยทีเดียว ทีนี้พระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่งเนี่ยก็ประสบปัญหาในการขาดแคลนเงินอย่างหนักเลยล่ะค่ะ แต่ก็ไม่อยากที่จะพึ่งรัฐสภา เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีความขัดแย้งกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสุดท้ายด้วยความที่ไม่มีเงิน พระองค์ก็ทนไม่ไหวค่ะ ก็เลยต้องเรียกประชุมรัฐสภาอีกครั้งในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เพื่อขอเงินไปใช้ในสงครามกับสกอตแลนด์ ปัญหาคือในรัฐสภามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าพิวริตัน หรือว่าพวกที่เคร่งศาสนาอย่างมากนะคะ ซึ่งก็ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของพระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ไม่โอเคกับการรวมศาสนาที่พระองค์ต้องการ รัฐสภาจึงปฏิเสธที่จะให้เงินนะคะ แม้ว่าในขณะนั้นเนี่ยสกอตแลนด์ยกกองทัพมาถึงอังกฤษแล้วก็ตาม แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้สิคะ ยังไม่ลืมไอร์แลนด์กันใช่ไหมคะ ไอร์แลนด์ก็เกิดกบฏในเวลาเดียวกันค่ะ ซึ่งเป็นฝีมือของชาวโรมันคาทอลิกที่ไม่พอใจรัฐบาลอังกฤษในการยึดที่ดินของพวกเขา รัฐสภาจึงเสนอให้กองทัพรัฐสภาเข้ามาควบคุมสถานการณ์ หรือพูดง่ายๆก็คือให้ทหารเข้ามาปกครองในเวลานั้นค่ะ พระเจ้าชาลส์ที่หนึ่งรู้แบบนี้เป็นยังไงล่ะคะ พระองค์ก็ทรงไม่พอพระทัยนะคะ แล้วก็ตัดสินใจบุกเข้าไปในสภาสามัญชนหรือว่า House of Commons เพื่อจับกุมผู้นำสภาห้าคน แต่ว่าโชคดีนะคะของพวกเขาที่มีคนกระซิบเตือนซะก่อน ก็เลยหลบหนีไปได้นะคะ หลังจากนั้นก็ไม่มีกษัตริย์องค์ใดกล้าเข้าไปในรัฐสภาอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ค่ะ และสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ก็เกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือสงครามกลางเมืองอังกฤษหรือว่า English Civil War ค่ะ ได้ปะทุขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง โดยแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะคะ อย่างชัดเจน ฝ่ายพระมหากษัตริย์หรือว่า Royalist ค่ะ ซึ่งถูกเรียกว่า Cavalier แล้วก็ฝ่ายรัฐสภานะคะ หรือว่า Parliamentarian เรียกว่า Roundhead นะคะ นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามกลางเมืองอังกฤษที่สำคัญมากๆเลยนะคะ สำหรับตอนต่อไปนะคะ หม่อมก็จะพาไปรู้จักกับอีกหนึ่งตัวละครสำคัญค่ะ นั่นก็คือ โอลิเวอร์ ครอมเวลล์ โอ้โห คนนี้เนี่ยเดือดกว่า Netflix อีกนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเขาเป็นใครทำอะไรไว้บ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าการไลค์ การแชร์ การคอมเมนต์เนี่ยเป็นกำลังใจสำคัญเลยนะ ที่จะทำให้หม่อมในการทำคอนเทนต์เนาะ เพราะว่าเกิดว่าทำคอนเทนต์ออกมา แล้วปรากฏว่าไม่ได้รับการตอบรับที่ดีก็ไม่ค่อยมีกำลังใจที่จะทำคอนเทนต์ออกมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามี เอ่อ เรียกว่ากำลังใจดีๆนะคะ ง่ายๆเลยแค่กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์สั้นๆมาทักทายกัน ก็จะเป็นกำลังใจให้หม่อมในการทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย